สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าของที่ราคาถูกแล้วใช้ได้ดีมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับเพราะวิดีโอนี้คือ5ของสุดเฟี้ยวในราคา10 บาทครับทุกชิ้น10 บาทจากร้านทุกอย่าง10 บาทเลยว้าว
555INFINITY.
ใช่แล้วครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดแล้วก็ไม่ได้ฝันไปด้วยนะครับของสุดเฟี้ยวทั้ง5ชิ้นที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้ครับทุกชิ้นราคา10 บาทเลยครับ5ชิ้นนี้ก็50 บาทครับเฮ้ยต้นทุนในการทำวิดีโอนี่ของผม50 บาทมันก็สุดยอดเหลือเกินครับ <laughs> แต่เขาบอกนะครับว่าผมคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับถึงจะ10 บาทก็จริงแต่สิ่งที่มันทำได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าเกิน10 บาทแน่นอนครับทั้ง5ชิ้นนี้มันจะมีอะไรบ้างเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับมา ชิ้นที่หนึ่งครับนี่สับปะรดครับบ้าบอใครซื้อสับปะรด10 บาทครับ <laughs> อ่ะตรงนี้ครับลองเดาดูดิครับว่ามันคืออะไรครับ10 บาทจะได้สับปะรดอะไรเป็นพวงกุญแจของเล่นตุ๊กตาอะไรหรอไม่ใช่ครับนี่ครับดูคืออะไรวะภาษาญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> ญี่ปุ่นหรือจีนน่าจะจีนนะคิดว่าน่าจะจีนนะครับ <laughs> อ่ะมันคือ cutter ครับโอ้โห cutter จิ๋วแบบพกพาสุดยอดมันคือยี่ห้อชริปครับผมไม่รู้จักเหมือนกันนะมันเขียนก็ว่าตามนั้นนะครับแกะดูเลยดีกว่าเนาะ มา นี่ครับดูแล้วครับการเป็น cutter แบบนี้นะเราก็แค่ดันขึ้นจึ๊กนี่โอ้โห เฮ้ยเอากลับเลยอ่ะไงอ้าว อ๋อมันจะล็อกไว้อย่างเงี้ยตกใจอ่ะลองแล้วถ้าเราจะเอากลับอ๋อนี่มาดูดีครับตรงไปนี่จะมีปุ่มอยู่นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราดันถึงสุดครับมันก็จะเป็นปุ๊บเข้าล็อกอย่างนี้มันก็จะอยู่เห็นไหมถ้าเราอยากจะลงก็แค่ดึงลงแค่นี้เองง่ายๆเลย นี่ ปึ๊บนี่ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเป็น cutter แบบพกพาเล็กน่ารักดูดิครับเทียบกับฝ่ามือดูดินี่คือกำหมีก็มองไม่เห็นแล้วเห็นไหม ใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรได้สบายเลยครับเป็นกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อหรือพกในกระเป๋าสะพายได้หมดเลยครับมันเล็กกระทัดรัดมากนะมันหัวนี่เป็นอะไรเนี่ยอ๋อหัวตรงนี้เป็นยางนะครับส่วนตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งๆนี่ และทีนี้ครับมันคือ cutter ใช่ไหมครับเราต้องมาทดสอบความคมของเขาดูนะครับเพราะถ้าเกิดเป็น cutter แล้วไม่คมนี่เปล่าประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าเล็กๆพกพาเสร็จเอาตัดอะไรไม่ขาดจะพกเพื่ออะไรใช่ไหมครับมาผมจะลองความคมครับโดยการลองกรีดนิ้วดูนะครับว่ามันจะกรีดเข้าหรือเปล่าเลือดผมจะพุ่งหรือเปล่านะครับมาครับ1 2 3เฮ้ยล้อเล่นจะบ้าแล้วใครจะมากรีดนิ้วเราโอ้ โหใจหายแวบเลยเมื่อกี้เฮ้ย นี่จากรูปข้างหลังนะครับเขาบอกว่าเหมือนแบบมันเล็กๆแค่เนี้ยมันเอาไว้ทำอย่างนี้ครับทำอะไรอ่ะต่อบล็อกเล่นรูบิก <laughs> กรีดรอยจดหมายแล้วก็รูปอะไรเนี่ยดูไม่ออกอ่านไม่ออกด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเราก็มาลองจากกระดาษดูแล้วกันนะครับดูถึงความคมของมันนะเพราะหลังๆแล้วทุกวันเนี่ยคนใช้ cutter ทำอะไรนะครับกรีดกล่องพัสดุครับเวลาสั่งของมาแล้วก็อาจจะเป็นจากกระดาษบ้างเล็กน้อยนะอ่ะมาเรามาตัดกระดาษกันดูดีกว่านะครับอันนี้ครับกระดาษ A4 สี1แผ่นครับลองดูครับว่าจะตัดเข้าหรือเปล่านะครับดูนะครับปึ๊บ โอ้โห ดีเยี่ยม ขาดใช้ได้เลยครับแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บมันดีดเข้าไปเลยเหมือนว่ามันไม่ได้แข็งแรงมากนะตรงนี้พอเรากดเห็นไหม ถ้าจะใช้จริงๆน่าต้องเอามือจับไว้เลยนะครับเนี่ยคือต้องเอานิ้วโป้งจับไว้อย่างนี้ด้วยนะแล้วก็กรีดแป๊บประมาณนี้นะอันนี้ดูนะเหมือนผมไม่เอามือจับนะผมจะกรีดนะครับ เห็นไหมไม่ได้ละมันต้องใช้มือจับไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ผมว่ามันก็ปลอดภัยอย่างนึงนะคือมันจะไม่ค่อยอยู่ติดอย่างนี้ตลอดเท่าไหร่นะคือเหมือนอย่างนี้ครับพอเรากรีดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยได้เลย เห็นไหม มันก็ดีไปอีกแบบนะครับถามถึงความคมก็ดูดิครับคมตัดจุ๊บได้เลยครับโอเคผ่านนะครับเยี่ยมอย่าลืมนะครับว่าเจ้านี่แค่10 บาทเท่านั้นครับ10 บาทสามารถตัดอะไรได้จริงแหลมคมอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผ่านแถมดีไซน์น่ารักมุ้งมิ้งกระทัดรัดด้วยนะครับนี่แหละครับคือชิ้นแรกของเราครับกับของทุกอย่าง10 บาทนะครับ cutter สับปะรด นี่ปากกาเขียนหน้าจอครับเฮ้ยบ้านะปกติถ้าเกิดเป็นแบบของแท้ๆนะไม่ว่าจะเป็นของ Samsung ของ iPhone หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบรนด์แท้เลยนะมีหลายร้อยแต่ชิ้นนี้ครับ10 บาทเราดูกันครับว่า10 บาทเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมเขียนแล้วหน้าจอเป็นรอยอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่านคู่มือก่อนบางทีมีอะไรบ้างไหมอ่ะไม่ได้มีคู่มืออะไรมีแค่กระดาษเฉยๆนะครับปึ๊บนี่ครับเฮ้ยดูดิดูเท่นะดูเหมือนปากกาด้ามหนึ่งเนี่ยแล้วน้ำหนักเบามากด้วยครับ นี่ก้องเก้งก้องเก้งเลยครับคือตรงเนี้ยเราไม่สำคัญครับไม่ได้เน้นใช้อะไรนี่เน้นที่หัวครับตรงหัวนี่ครับดูเห็นไหมครับตรงหัวมันเป็นแบบเหมือนยางแบบเบาๆอ่ะบุ๋ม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 นี่คือแบบมันสามารถกดเข้าไปได้นี่ เห็นไหมแบบบุ๋มๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ว่าแบบเป็นยางแข็งๆแล้วแบบฝืดๆอะไรอย่างนี้นะต้องบอกกันว่าเราจะไปเทียบกับพวกของแพงๆของแท้ที่แบบตัวเป็นร้อยอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะนี่มันแค่10 บาทเอาแค่มันเขียนได้ก็พอเอาแบบว่าสมมติผมลองวาดเขียนวาดรูปดูในแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เส้นมันออกมาไม่ขาดอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วคือให้มันสามารถเขียนได้จริงๆก็พอนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันดูดีกว่าครับว่าปากกาเขียนหน้าจอ10 บาทเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ มาครับลองดูกันนะครับโปรแกรมวาดรูปในแท็บเล็ตนะครับจะลอง วาดดูก่อนนะครับเอาวงกลม นี่ ใช้ได้ครับใช้ได้จริงครับเยี่ยมเลยลองวาดเป็นบ้านดูบ้านหนึ่งหลังชึบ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 เป็นไงล่ะครับโอ้โห เปรียบเทียบกับมือครับถ้าเกิดใช้มือวาดนะ เห็นไหม คือมือมันมีความเบี้ยวหน่อยๆนะมันจะยากๆหน่อยนะครับปากกามันจะง่ายกว่านะสมมติลองเขียนดูชื่อผมนะครับ โอ้มันเขียนง่ายกว่าจริงๆนะแต่เหมือนว่ามันยังไม่ชินยังไม่คล่องอ่ะมันต้องแบบ ฝึกให้มันคล่องนิดนึงเพราะเหมือนที่บอกครับตรงหัวเนี่ยมันจะบุ๋มๆนิดนึงนะเวลาเขียนต้องเบามือหน่อยนึงนะครับแต่ผมว่ามันก็คล่องกว่าใช้มือนะถ้าใช้มือนะครับนี่ เนี่ย <laughs> มันไม่ใช้มือมันใช้ยากกว่าจริงนะครับ เจ๋ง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 อย่าลืมนะครับว่ามันแค่10 บาท แล้วมันก็สามารถแบบว่าจิ้มส่วนเล็กๆได้ง่ายๆเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยสมมติเราอยากจะเลือกพวกนี้ครับถ้าใช้นิ้วแบบมันใหญ่ใช่ไหมมันจิ้มไม่ค่อยถูกไงอันนี้เราก็จิ้มได้เลือกจึ๊กอย่างงี้จึ๊กเห็นไหม ประมาณนี้ครับเป็นแบบพู่กันอย่างนี้นะครับคือโดยส่วนตัวผมนะครับใช้ปากกามันพลิ้วกว่ามือมากนะครับสมมติว่าเราจะวาดเป็นเส้นแบบยึกยักยึกยักยึกยักอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นปากกานะ เห็นไหมคือมันความเสมอกันมันมากกว่านู้นมันจะแบบว่าแบบมันมือมันไปไม่ค่อยไปอ่ะนะก็แน่นอนแหละเราใช้ปากกาใช้ดินสอมาทั้งชีวิตใช่ไหมตั้งแต่เกิดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเขียนหรือวาดรูปนะครับแล้วมันแค่10 บาทไงนึกออกไหมแล้วมันแบบเบาพกพาสะดวกนะครับมีติดไว้ไม่เสียหายเลยนะครับอันนี้ เยี่ยมถ้างั้นผมขอจากกันไปด้วยรูปที่สวยที่สุดเท่าที่เคยมีคนวาดมาบนโลกใบนี้เลยนะครับปิกัสโซเห็นยังต้องอายครับบอกเลย ปั๊บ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  แอะ คิดอะไรไหมครับไม่เป็นไรครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ บ้านหนึ่งหลังชึบชึบมีประตูปึ๊บมีหน้าต่างปั๊บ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 เอาปล่องไฟด้วยอ่ะเหมือนบ้านต่างประเทศ <laughs> เป็นไงเป็นไงทางเดิน อ้อลืมภูเขาแหม่สุดเบสิกของเราอ๋อภูเขาภูเขา ภูเขาอะไรของผมเนี่ยต้นไม้ใช่ต้นไม้โอ้ลืมไปได้ยังไงต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะต้นไม้อ่ะต้นไม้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  อ๋อคนด้วยแหม่ลืมคนได้ไงเนี่ย เป็นไงครับเฟี้ยวปะครับเอาแมวด้วยแมวอ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะแมวปึ๊บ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 เป็นไงเรียบร้อยครับนี่คือผลงานเอกของผมครับนี่เอาไปขายภาพเป็น NFT น่าจะขายได้หลายแสน <laughs> อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับกับปากกา10 บาทครับแหมแค่10 บาทนี้เล่นอะไรเยอะแยะเลยผมเนี่ยคุ้มค่าจริงๆเลย นี่เป็นนกเพนกวินสุดมุ้งมิ้งครับคือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่ามันเป็นของเล่นนะแต่ที่ดูอย่างนี้น่า จะเป็นสไลม์แต่สไลม์ทำไมมันดูใสจังแล้วมันจะเหนียวจะอะไรยังไงนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันแค่10 บาทเองนะครับน่าสนใจมากมาเรามาลองดูกันครับว่ามันคืออะไรนะครับปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหว้าวสวยจังนี่ดูดิโอ้ มีแบบเหมือนเป็นกระดาษสีๆสวยๆด้วยนะครับนี่เยี่ยมเราออกมาดูกันดีกว่าครับเอาออกในทีนี้ อ๋อต้องหยิบออกมาใช่ครับไม่สไลม์จริงๆด้วยครับแต่ทำไมสไลม์ค่อนข้างเหนียวนะจริงๆสไลม์ถ้าเราคว่ำแบบเนี้ยมันน่าจะแบบไหลออกมาแล้วไหมออกแบบช้าๆครับเราช่วยดึงดีกว่านะครับอ้าวขาดอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยสไลม์จริงไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ดูตรงแล้วน่าจะคุณภาพตามราคาขาดเป็นท่อนๆมาเลยครับหรือไม่มันก็ใหม่อยู่นะครับต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนวดนวดเล่นๆให้มันแบบเข้ารูปกันก่อนนะครับอึ๊บอ่ะ เฮ้ย อึ๊บอ่ะโอ้ยกว่าจะออกหมดขวดอึ๊บ เฮ้ย เอ้ยชปิ้ง โอเคนี่ใช่แล้วครับมันคือสลามครับ แต่สลามแบบว่าความเหนียวไม่มากเท่าไหร่นะครับดูนะครับ เห็นไหมมันยังไม่ได้ทันได้ยืดเลยครับหรือว่ามันเพิ่งใหม่อยู่เลยต้องนวดนวดนวดก่อนนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ระดับแรกขอดมกลิ่นก่อนนะ กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ถ้าซื้อไปเล่นก็อย่าดมดีกว่านะครับ กลิ่นแรงนิดนึงแต่ก็อย่างว่านะ10 บาทราคาตามคุณภาพนะครับเดี๋ยวลองผมลองบีบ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 นวดให้มันเข้ากันก่อนนะครับเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่มาผมไม่รู้ว่ามันก็แบบเก็บไว้นานแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับมันอาจจะแข็งไปนิดนึงเดี๋ยวลองนวดนวดนวดให้มันเข้ากันก่อนนะครับปกติสไลม์มันต้องยืดยืดยืดใช่ไหมล่ะครับ แต่เย็นมากเลยดูมันเพิ่งผ่านอากาศเย็นมาน่าจะพอได้ทีแล้วนวดแบบพอสมควรแล้วนะนี่เพื่อความเสียวแล้วผมบีบครับ นะ โอเคอ่ะนวดพอได้ทีแล้วเดี๋ยวลองยืดดูนะครับว่ามันยืดได้ดีแค่ไหนนะครับ เห็นไหม ใช่ครับมันต้องนวดก่อนตอนแรกครับมันถึงจะยืดออกมาได้อย่างนี้นะนวดก่อนอุ่นเครื่องให้มันก่อนเหมือนนักกีฬาแบบก่อนลงสนามใช่ไหมเราก็ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับไม่งั้นมันไม่ยืดหยุ่นเดี๋ยวอุบัติเหตุได้นะเหมือนกันอันนี้เหมือนกันเราเพิ่งซื้อมาใหม่ต้องนวดนวดนวดมันก่อนนะครับลองดูอีกทียืดยาวยืดไหมวุบไปแหวปุ๊บเอา เมื่อ <laughs> กี้ยังยืดอยู่เลยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ยืดดีอยู่เลย มันเป็นที่บางจุดแต่ว่ามันยังนวดไม่ดีพออ้าวมายืดแล้ว <laughs> แล้วก็โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้จะนวดเข้ามาไม่ได้จะให้แตกกระจายไม่กลับมา เนี่ยการเล่นสลามมันดีอย่างหนึ่งตรงนี้ครับเวลามันแตกกระจายอย่างเงี้ยมันสามารถดูดเก็บเข้ามาติดได้หมดนะเห็นไหม แหมเมื่อกี้เหมือนจะเลอะเทอะแต่ก็ไม่เลอะนะครับถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับคือเราก็สามารถแบบวางเล่นกดบีบสนุกอะไรอย่างเงี้ยยืดได้บ้างเล็กน้อยบางจังหวะนะครับยืดได้บางขาดบางเงี้ยก็แล้วแต่นะคืออย่างที่บอกครับมันแค่10 บาทไงมันก็แบบว่าเอาเล่นขำๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แบบเฮ้ยซื้อของแพงๆอันละเป็น100 200อย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุณภาพก็ตามราคาเนี่ย10 บาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเราก็สามารถกดเล่นให้สนุกเพลิดเพลินได้นะครับอันนี้ครับก็คือความเฟี้ยวของชิ้นที่3นะครับสลามเป็ด10 บาทครับเล่นไปเล่นมาเริ่มได้แล้วเริ่มยืดแล้วเห็นไหม ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ และชิ้นที่4ครับนี่เซ็ตระบายสีปูนปลาสเตอร์ครับเฮ้ย10 บาท 10 บาททุกคนนึกภาพเวลาไปงานวัดหรือว่าเอาแบบตามห้างอย่างนี้แบบขึ้นห้างกันนะพวกนี้นึกดูดิครับเพื่อนๆจะสามารถซื้อได้ตัวละ10 บาทไหมไม่มีอย่างต่ำเลยนะแบบ39 49อ่ะถ้าเป็นในห้างบางที89ตัวละ100อะไรอย่างนี้เลยนะครับอันนี้10 บาทครับเฮ้ยบ้าไปแล้วมีทุกอย่างให้พร้อมเลยครับตัวตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์เรามีพู่กันเนี่ยพาดอยู่มีสีแล้วก็แก้วตรงนี้ก็เป็นเอาแบบใส่น้ำต่อเลยเฮ้ยโอ้โห perfect ครับ10 บาทครับ10 บาทก็คือแบบเราซื้อไปอย่างเงี้ยพร้อมเล่นได้เลยทันทีไปหาน้ำเพิ่มนิดนึงแค่นั้นเองครับเฮ้ยบ้าไปแล้วเดี๋ยวเราแกะมาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมมีสีปูนมาสเตอร์นี่มีแก้วเห็นไหมคือเราซื้อมาแกะเสร็จปุ๊บนี่พร้อมสำหรับระบายได้เลยโอ้โหเฮ้ยไม่สมบูรณ์เหรอนี่ครับจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นไอ้กระปุกออมสินใช่ไหม <laughs> แต่รูไม่เจาะมา มันไม่เจาะรูมันกลายเป็นอย่างนี้ครับงงเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรก็ขำๆวันนี้มันเหมือนแบบตั้งโชว์ซะมากกว่านะครับผมชอบตรงที่ความพร้อมที่เขาให้มาเนี่ยมีพู่กันมีแก้วน้ำมีสีเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะดูคุณภาพของสีหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่าคาดหวังเยอะครับมันเป็นของ10 บาทนึกออกไหมเราจะไปหวังว่าเฮ้ยให้มันออกมาแบบโอ้โหหรูหราอลังการอะไรขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้หรอกนะครับเอาให้มันครับระบายได้ก็เป็นพอเนาะนี่ครับโอ้โหสีติดที่ฝาไปซะเยอะเลยเนี่ยใช้ได้นะฝานี่เก็บไว้นะป้ายจากฝาระบายต่อได้นะนี่นะครับก็เป็นสีที่แบบเฮ้ยน่าจะใช้ได้จริงนะอ่ะเดี๋ยวเราลองระบายดูก่อนเลยก็ได้นะครับหาเพิ่มมาแค่น้ำอันเดียวพอนะครับนี่มาลองระบายเล่นกันสักตรงหนึ่งดีกว่านะครับเอาตรงตาเลยแล้วกันนะตัวเขียวดีกว่าไหมตาแดงเลยดีกว่านะเหมือนปีศาจอะไรเนี่ยกบบ่ตัวอะไรผมดูไม่ออก <laughs> ลองดูนะครับว่าคุณภาพของสีเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่นะเอาตรงตานี้ระบายปึ๊บนี่ ได้เลยครับ feel อารมณ์เหมือนตามงานวัดหรือว่าตามทะเลอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าตรงพู่กันเนี่ยแข็งไปนิดนึงนะส่วนตัวผมคิดว่าพู่กันแข็งไปหน่อยโหต้องใช้ความปราณีตสูงมากตรงนี้อึ๊บเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแต่งให้สวยงามนะครับติดอย่างเดียวก็ที่ผมบอกพู่กันแข็งไปนิดนึงถ้าเกิดพู่กันนิ่มกว่านี้จะดีมากๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเหมือนเราซื้อมากลับบ้านเล่นที่บ้านเราอาจจะมีพู่กันที่ดีกว่านี้แบบอื่นแล้วก็ใช้พู่กันนั้นไปนะครับแต่ถ้าไม่มีอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาระบายขำๆบอกตรงนี้อย่าไปซีเรียสมากนะถ้าตรงไหนมันเกินอะไรเดี๋ยวค่อยทาสีอื่นทับหรือว่าจะอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่ความสามารถคนเลยอันนี้ส่วนมากก็ให้เด็กเล่นหรอกให้ฝึกงานด้านศิลปะนะครับก็จะมีความเฟี้ยวอย่างหนึ่งของพู่กันแบบนี้ครับมันไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ครับนี่มันจะมีแท่นตรงนี้ให้อยู่นะครับดูนะครับสมมตินี่หัวมันเลอะอยู่นะสมมติว่าเราพลาดทำหล่นพื้นครับกลิ้ง เห็นไหมครับ เห็นไหมเกิดอะไรขึ้นโต๊ะไม่เลอะครับ หัวพู่กันมันไม่ลงพื้นนี่ขนาดโค้งอยู่เลยนะมันไม่ลงพื้นครับมันข้อดีตรงนี้แหละมันไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่นะครับ มาวันนี้ไปเร็วเลยกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้เสร็จออกมาเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผลงานของผมมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ <laughs> อุ้ยผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับตอนเล่นนี่นึกถึงสมัยอดีตมากๆเลยดูรอบๆตัวนะครับคือมันอาจจะยังไม่เนียนกริบ 100% นะมันก็อาจจะยังมีบางส่วนที่แบบว่ามันจะยังแบบไม่ขาวๆอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็พยายามนะพยายามให้สุดความสามารถแล้วนะครับมันก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอให้มันแห้งนิดนึงครับค่อยเอาไปตั้งโชว์ได้นะครับซึ่งตรงนี้ข้อที่ด้อยกว่าเวลาเราไปทำตามร้านนะครับก็คือเวลาตามร้านที่เราทำเสร็จปุ๊บเขาจะมีแลกเกอร์ฉีดให้มันเงาเงาแล้วแบบเคลือบอีกทีนึงนะครับอันนี้คือถ้าที่บ้านเราไม่มีนะครับพออันนี้มันแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นสีแบบขุ่นๆนะเวลาเราไปจับแล้วมันก็จะแบบว่าสากๆมืออะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบจริงๆอยากทำตั้งโชว์จริงๆนะครับซื้อแลกเกอร์มา1กระป๋องครับเหมือนเงี้ยตัวแค่นี้ฉีดนิดเดียวฉีด ทั่วๆเคลือบไปเลยนิดเดียวไม่มากนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันแค่10 บาทเราอย่าไปเพิ่มต้นทุนให้มันเลยครับเพราะงั้นถ้าเราซื้อแลกเกอร์มาก็กลายเป็นร้อยอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอาไว้เล่นแบบว่าขำๆให้เด็กฝึกซะมากกว่าเนาะเดี๋ยวตัวนี้ผมก็ปล่อยให้มันแห้งไปก่อนดีกว่านะครับเรามาตั้งชื่อมันก่อนดีกว่านะครับมันเหมือนเป็นงูที่เทาะเปลือกมาใช่นะมันก็เป็นเปลือกนี่คือเปลือกงูใช่ผมก็นึกว่าเป็นตัวกับปะหรือตัวแบบอสูรอะไรสักอย่างหนึ่งครับจริงๆถ้าเกิดมองให้ชัดๆแล้วมันก็คืองูที่ออกมาจากเปลือกไข่ไหม ข้างล่างกับข้างบนเปลือกไข่ดิผมทำเป็น2ชั้นเลยผมนึกว่าอ๋ออันนี้มันเป็นฐานส่วนนี้เป็นตัวแบบใส่หมวกครอบอะไร งงผม <laughs> จริงๆก็คืองูออกมาจากเปลือกไข่ดีกว่านะผมขอตั้งชื่อให้มันว่าน้องเน็กแล้วกันนะครับเน็กมาจาก snake ไงน้องเน็ก น้องเน็กเป็นญาติกับนันเน็ก55หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะน้องเน็กแล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้น้องเน็กแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วมาดูสินค้า10 บาทสุดเฟี้ยวตัวสุดท้ายดีกว่าครับอันสุดท้ายนี้ผมชอบที่สุดครับเลยจับไว้ลำดับที่5ไงอ่ะเราไปดูกันครับ และชิ้นที่ผมมองว่าเฟี้ยวและคุ้มค่าและดีสุดๆสำหรับในวิดีโอนี้นะครับนี่ครับ DIY Bag ครับ Collection My Pet นะครับก็คือจะเป็นสัตว์ครับคอลเลคชันนี้คือในร้านนะเขามีหลายคอลเลคชันครับเป็นคอลเลคชันคนคอลเลคชันเจ้าหญิงในคอลเลคชันสัตว์นะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีครับเลยซื้อมาตัวนี้ครับมีสะสมด้วยนะครับนี่มีสีแบบให้เลือกสะสมครับ เรียกได้ว่าซื้อตัวเดียวไม่จบครับต้องซื้อให้ครบสีครับเผื่อใครชอบจริงๆนะมัน DIY ยังไงครับก็คือที่เห็นเนี่ยเนาะมันก็มีสีกับสติกเกอร์นูนๆเนี่ยให้ติดครับก็คือมันเป็นกระเป๋าผ้านั่นแหละกระเป๋าผ้าสีขาวมาที่เราสามารถระบายได้นะครับนี่ ก็จะมูอย่างนี้มีชื่อบอกให้พอเลยมี puppy มี catty มี kit cat แล้วก็ bunny นะครับผมได้ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย catty เนี่ยผมซื้อมาผมก็ไม่รู้ <laughs> หยิบสุ่มๆมานะครับมาลองแกะดูกันก่อนแล้วกันนะอ๋อมีเขียนชื่อบอกอยู่แคตตี้ครับใช่ได้แคตตี้มานะครับแล้วก็พวกสีกับอุปกรณ์ต่างๆหมดละมีเท่านี้นะครับเขามีแกะลายให้ด้วยเผื่อบางคนอยากได้แบบนี้เป๊ะๆเลยก็ตัวสีเหลืองหูสีชมพูโบสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วนี่ก็สีชมพูอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นนะครับแล้วแต่เราคิดเองได้นะครับผมว่าจะลองเปลี่ยนสักหน่อยเอาเป็นตัวสีชมพูดีกว่านะน่ารักมุ้งมิ้งดีนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็มีแบบให้ติดตกแต่งได้ถ้าติดตกแต่งอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับนี่ก็เป็นสีเมจิกธรรมดานี่แหละครับแล้วก็วาดลงไปได้เลยนะใส่กระเป๋าอ๋อใส่กระเป๋าสีเหลืองอยู่แล้วนึกว่าต้องระบายนี่โอเคคือตรงเนี้ยมันเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้าจริงๆสามารถใส่ของได้จริงๆเลยนะครับเราเพิ่มเติมแค่ระบายสีให้สวยงามแค่นั้นเองนะ มานี่เดี๋ยวเราลองระบายเล่นๆดูสักนิดนึงก่อนละกันนะครับตัวสีชมพูเลยเอาในหูเป็นสีฟ้าแล้วกันชมพูกับฟ้าเดี๋ยวระบายที่หูให้ดูก่อนละกันนะครับดูครับว่าเวลาระบายลงไปแล้วมันเป็นยังไงนะ โอ้คือด้วยตัวผ้ามันเป็นแบบว่าเป็นรูๆกลมๆนะครับเราระบายไปมันก็เห็นเป็นรูกลมๆอยู่นะแล้วแต่ก็สวยดีนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหมระบายแป๊บเดียวเองดูดิมันทะลุไหม เฮ้ยไม่ทะลุครับโอ้ยโอ้ไม่ทะลุด้วยนี่ ได้เลยครับได้เลยตัวนี้ผมเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานไม่ใช่เมื่อกี้แน่นอนไอ้ตัวเมื่อกี้ระบายสีมันใช้เวลานานนิดนึงแบบกว่าจะจับก็ยากมือก็เลอะนะครับอันนี้ระบายง่ายๆระบายแบบลุยไปได้เลยครับมาอย่างนี้เดี๋ยวผมทำไปเร็วเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จออกมาเลยกันครับว่ามันสวยขนาดไหนครับมาเลย และเสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็เป็นแมวแคตตี้สวยงามของเรานะครับคือตรงนี้ถ้าเรามองอะไรดีๆนะมันอาจจะไม่ค่อยวิงมากเท่าไหร่นะครับยังมีแบบเป็นลายเส้นเป็นอะไรซึ่งผมก็พยายามแล้วนะมันอย่างเนี้ยผมจะพยายามกบรอยเส้นที่เป็นแนวตรงกับแนวนอนแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่สวยนะครับมันยากอ่ะยิ่งทำแล้วแบบยิ่งสียิ่งต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้นะยิ่งทำยิ่งมีสีแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันก็กลืนกันไปเองนะไม่เป็นไรหัวประจันนี้ผมแต่งเพิ่มเองมันจะได้มีลูกเล่นมีอะไรมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับอ้าวเออใช่ลืมนี่ครับมันมีเป็นตัวสติกเกอร์เป็นเหมือนเพชรอย่างนี้ให้เราติดด้วยนะครับนี่เรียบร้อยครับเสร็จครับกระเป๋าผ้าสุดน่ารักมุ้งมิ้งของเราครับเฮ้ยเป็นไงครับเข้ากับหน้าตาอย่างผมหรือเปล่านะครับหน้าตาของผมถือกระเป๋าอย่างนี้พอจะโอเคไหมครับ อะไรเนี่ยอ่ะก็อันนี้ก็ให้น้องจันละกันนะครับเป็นของเด็กเล็กน่ารักนะครับขนาดแบบกำลังโอเคเลยครับเด็กเล็กถือน่ารักนะครับแต่ถามว่าเล็กไหมจริงๆไม่เล็กมากเกินไปนะเพียงพอนะครับนี่ใส่โทรศัพท์ได้ เหลือเฟือเลยนี่ครับปึ้งเห็นไหมเหลือเฟือดูเห็นไหมใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้เยอะไปหมดเลยนะครับสบายบรือสดือโบครับนี่แหละครับชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเยี่ยมเป็นไงครับ5ชิ้น50 บาทครับชิ้นละ10 บาททั้งหมดดูแต่ละอันสิครับเอาจริงๆนะครับกระเป๋าผ้าเนี่ย10 บาทถูกกว่าในร้านช้อปปิ้งบางร้านเลยนะครับบางร้านที่เราไปซื้อของนะครับถ้ากระเป๋าผ้าไซส์นี้นะมี3949ก็มีเชื่อไหมครับแต่อันนี้ครับ10 บาทพร้อมทั้งได้ระบายสีแบบสวยงามเป็นสีที่เราทำเองด้วยนะครับโอ้โหคุ้มครับบอกเลยในทั้งหมด5ชิ้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับแล้วเหมือนอย่างเงี้ยตุ๊กตาปู cutter ที่บอกนะครับไปข้างนอกไม่มีทางได้หรอกครับ10 บาทนี่10 บาทพร้อมสีเลยครับพร้อมแก้วด้วยคือแบบพร้อมระบายเลยอ่ะโอ้มันสุดจริงๆนะครับจริงๆอันอื่นก็ดีหมดเลยทุกอันมันใช้ได้หมดเลยเหมือนนี้ cutter พกพา10 บาทก็โอเคเห็นไหมสไลม์10 บาทก็ได้นี่10 บาทจริงๆมันก็ได้หมดทุกอันแหละนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้การผลิตสิ่งของพวกนี้มันจะถูกมากคือเขาขาย10 บาทคิดดูดิครับว่าต้นทุนเขาจะกี่บาทใช่ไหมกระเป๋านี่เผื่อ5 บาทมั้งโอ้โหลองคิดดูดิครับกระเป๋านี้แล้วถ้าติดแบรนด์สตาร์บัคเข้าไปนะครับเผลอๆ199 มันอยู่ที่มูลค่าแบรนด์จริงๆนะครับตัวสินค้ามันไม่ได้แพงมากนะทั้งหมด5ชิ้นนี้เพื่อนๆก็ไปดูได้ตามร้านขายของที่แบบทุกอย่าง10 บาทอ่ะชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรสตรอเบอรี่สักอย่างตามห้างเนี่ยเดี๋ยวนี้มีหมดทุกห้างนั่นแหละพวก10 บาท10 บาท10 บาทนะครับลองไปดูครับ10 บาทจริงๆนะอันนี้คือทุกอย่าง10 บาทเลยนะครับไม่ใช่บางร้านแบบเหมือนไดโซเนี่ยบอกทุกอย่าง60ใช่ไหมครับแต่พอบางชิ้นที่ดีหน่อย200 300อะไรอย่างงี้นะครับอันนี้คือทุกอย่าง10 บาทหมดเลยจริงๆนะครับเยี่ยมก็บอกว่าวิดีโอนี้จะเป็นแนวทางในการช้อปปิ้งของเพื่อนๆละกันนะครับเผื่อเพื่อนกำลังมองหาเอ้ยเนี่ยตัวปากกาเขียนนี่อยู่เนี่ยครับไม่ต้องไปหาซื้อของแพงๆครับแค่10 บาทอันนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนได้บ่อยๆเลยซื้อมากี่20 อันเลยก็ได้นะครับพอเสียก็เปลี่ยนเสียก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็เหน็บเก็บได้ด้วยอย่างนี้อ๋อ เอ้ยนี่นะครับความเฟี้ยวทั้ง 5 ที่ผมนำมามอบให้เพื่อนๆนะครับจริงๆมีเยอะนะครับผมสามารถทำได้หลายวิดีโอเลยนะครับ5ของสุดเฟี้ยว10 บาท5ของสุดเฟี้ยวราคา20 บาท5ของสุดเฟี้ยวได้60 บาทนะได้หมดใช่ไหมเดี๋ยวว่าต้องดูเรื่องละกันอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดของมันไม่เฟี้ยวจริงผมจะไม่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแน่นอนครับผมต้องลองมองดูก่อนว่ามันเฟี้ยวมันคุ้มค่ามันดีอะไรอย่างนี้เนี่ยถึงจะเอามาแนะนำนะครับอย่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดรีวิวใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่เอาไปช้อปปิ้งได้เลยเข้าเซเว่นได้สบายเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยวู้ฮู้เย้